สวัสดีครับ อภิเชษฐ์ อภิวัฒน์ครับ เป็นผู้จัดการบริษัทมหาราชคอนกรีตครับ บริษัทมหาราชคอนกรีตเนี่ยเป็นโรงงานผลิตคอนกรีตประเภทอัดแรง พวกท่อระบายน้ำ บ่อพัก อิฐบล็อก อิฐช่องลมเป็นหลักครับ ผมใช้ปูนดอกบัวมามากกว่า สิบห้า ปีแล้วครับ เพราะว่าปูนดอกบัวให้คุณภาพของสินค้าเนี่ยได้ดี แล้วก็ลดความเสียหายของผลิตภัณฑ์ที่ผมใช้เนี่ยมาก คุณภาพสินค้าออกมาดี ในการส่งผล test ในแต่ละรอบเนี่ยครับก็ผ่านทุกครั้ง เพราะว่าบริษัทของเราผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่จะต้องขอมอกครับ มีการใช้ปูนดอกบัวสูตรไหนในการทำผลิตภัณฑ์บ้าง ตอนนี้มีผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เป็นปูนดอกบัวแดงส้มออกมาครับผม ผลิตภัณฑ์ของผมเนี่ยจะมีความ เนียบ มีความคม มีลายชัดเจน สังเกตได้จากผลิตภัณฑ์ต่างๆครับ เพราะว่า ออกมาแล้วสวยถูกใจลูกค้าครับ เรื่องปูนไฮดรอลิกที่ ลด ซี โอ ทู แล้วก็รักโลกมากขึ้นเนี่ย อันเนี้ยมันตรงใจผมที่เป็นคนรุ่นใหม่ เพราะว่าเราอยาก ส่งมอบสิ่งดีๆให้กับคนรุ่นหลังต่อ ยิ่งปูนดอกบัวลด ซี โอ ทู ด้วยทำให้ตรงกับปณิธานของเราครับ
ชื่อหมองครับผมทำหน้าที่ดูแลพนักงานเป็นหัวหน้าคนงาน ในบริษัทนี่ครับผมใช้ปูนดอกบัวดีมากเลยครับปูนบัวแดงส้มโครงสร้างใช้แล้วสวยผิวเรียบเนียนสวยมากครับแกะแบบออกมาแล้วสวยครับมันเนียนแข็งแรงดีครับยอมรับในคุณภาพมากครับ